คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะคะสำหรับคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการพูดนะคะ โดยสอนโดยครูโอ๋นะคะ ต่อจากคลิปที่ 2 เลยละกันนะคะ การใช้ verb แท้ตัวอื่นๆนะคะ โดยใช้ตัวอย่าง ดึงคำว่า want มาสร้างประโยคนะคะ ก็ตัวอย่างแรกนะคะทวนอีกทีแล้วกัน I want this shirt ฉันต้องการเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ ประโยคที่ 2 she wants to go หล่อนต้องการที่จะไป หรือว่าหล่อนต้องการที่จะหล่อนต้องการจะไปละ หล่อนอยากไปละนะ ประโยคที่ 3 นะคะ I want you to go I want you to go ฉันอยากให้คุณไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นได้ว่าจริงๆแล้วศัพท์เหล่านี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ ง่ายนะคะ ไม่มีความซับซ้อนหรือไม่เป็นศัพท์คำศัพท์ที่สั้นๆ ไม่ยาวเลย เราสามารถที่จะเอาคำเหล่านี้เนี่ยมาประกอบกันเพื่อพูดให้คนฟังรู้เรื่องได้ละนะคะครูอยากให้นักเรียนหรือว่าทุกคนเนี่ยเห็นว่าภาษาอังกฤษที่เราได้เคยเรียนมาทั้งหลายเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้ได้จริงๆเลยนะคะ สามารถที่จะเอามาพูดได้เอามาใช้พูดได้แล้วนะคะ โดยที่ใช้หลัก ของ grammar หรือว่าไวยากรณ์ไม่มากเลยนะคะ ตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงว่าการที่เราจะพูดเนี่ยให้ คนฟังรู้เรื่องเนี่ยบางทีอาจจะใช้เป็นประโยคก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นคำอย่างเดียวก็ได้ ถ้าหากว่า เรา บอกคนฟังหนึ่งคำใช้หนึ่งคำพูดแล้วเขายังไม่เข้าใจชัดเจนก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มคำเข้าไปอีก โดยที่อาจจะ พูดถึงว่า subject หรือว่าคนคนนี้หรือว่าสิ่งสิ่งนี้ พูดมาแล้วมันเป็นยังไงต่อใช่ไหมคะ เช่น สมมุติย้อนกลับไปประโยคนี้ถ้าเกิดว่า พูดว่า I want you to go ฉันอยากให้คุณไปเนี่ยก็จะเข้าใจชัดเจนว่าพูดถึงใครเนี่ยอ๋อฉันเหรอ ฉันทำไมอ่ะ verb ใส่ verb เข้าไปต้องการหรือว่าอยากทำไมอ่ะ อยากให้ใคร อ๋อคุณเหรอทำไมอ่ะ ให้คุณไป อย่างนี้เป็นต้น เราก็เพิ่มคำเข้าไปนะคะ โดยที่ ในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราก็มีประโยคหลายประเภทด้วยกันนะคะ บางที ก็อาจจะเรียง คำ ไม่เหมือนกันนะคะ โดยที่ มี pattern ประโยคนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ เรียงไม่เหมือนภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีประเภทประโยคไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง ขอร้อง แนะนำ ชักชวน ทัก ลา อุทาน อวยพรนะคะ ทักทายนะ ร่ำลา อุทาน อวยพร ก็ จะมีการ เรียงคำที่ไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ลองมาดูตัวอย่างประโยคก่อนก็ได้นะคะ ประโยคบอกเล่าเนี่ย การ บอกเรื่องราวต่างๆ เรายกตัวอย่างนะคะ ประโยคว่า I am tired ฉันเนี่ยเหนื่อยนะคะ ฉันเหนื่อย ก็เรียงแบบนี้นะคะ ประโยคคำถามล่ะ Are you tired? คุณเหนื่อยไหมนะคะ ก็เดี๋ยวการใช้หลักของไวยากรณ์หรือว่าการเรียงคำยังไง ใช้ให้มันชัดเจนเนี่ยจะได้ใช้ต่อไปได้ตลอดชีวิตเนี่ยจะต้องใช้ยังไงเรียงยังไงก็เดี๋ยวเราไว้ ไปพูดกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ประโยคประเภทถัดมานะคะ ประโยคปฏิเสธก็ง่ายมากเลยมีคำว่าไม่ <laughs> แค่นั้นเองนะคะ I am not tired ฉันไม่เหนื่อยนะคะ ประโยคคำสั่งค่ะ ก็อาจจะใช้คำคำเดียวก็ได้นะคะ go ไป อย่างนี้นะคะ เป็นประโยคถัดไปนะคะ ประโยคขอร้องก็ ง่ายอีกเช่นกันนะคะ ใช้คำว่า please เข้ามาก็ please go ไปเหอะ กรุณาไปเถอะ นี่นะ ประโยคแนะนำค่ะ Why don't you go? ทำไมคุณไม่ไปล่ะ นะประโยคทักชวนล่ะคะ Let's go ไปกันเถอะเนี่ยประโยคทักหรือว่าทักทายนะคะ Good morning, good afternoon, good evening หรือว่าจะพูดขึ้นมาเฉยๆว่า อากาศดีนะวันนี้นะคะ nice day ฮะก็ได้นะคะ ประโยคประเภทถัดมานะคะร่ำลานะคะ see ya นะคะก็แปลว่าเจอกันใหม่นะแล้วเจอกันนี่ ประโยคถัดไปนะคะ ประโยคอุทาน เช่นนะคะ wow that's nice นะคะอาจจะ เป็นบอกความรู้สึกประหลาดใจนะคะ แล้วก็อาจจะชื่นชมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะก็สวยดีนะ หรือว่าประโยคประเภทสุดท้ายนะคะ ประโยคที่อวยพรนะคะ เช่น have a nice day นะคะ เวลาที่เขาจะจากกันเขาก็พูดกันแบบนี้นะคะอวยพรไปด้วยว่า ขอให้มีวันที่ดีนะ นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะใช้คำง่ายๆนะคะ ที่เราก็เคยส่วนใหญ่ก็จะเคยเรียนมาแล้วนะคะ รู้แล้วว่ามันปกติมันแปลว่าอะไรนะคะ คราวนี้เราก็ แค่มาฝึกใช้คำให้มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็รู้จักที่จะวางคำต่างๆ ให้มันเหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะ พูดออกไปปุ๊บ คนฟัง ก็สามารถที่จะเข้าใจได้เลยทันทีนะคะ โอเค วันนี้ เราทบทวนกันอย่างนี้นะคะ พอจะรู้จักสิ่งที่เราจะพูดถึงถัดไปละ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะสัญญาจริงๆว่าจะ สอนการใช้ want นะคะ ในการที่จะเอามาพูดประโยคได้มากนะคะ อีกเยอะแยะเลยนะคะ โอเค วันนี้เท่านี้ก่อน เจอกันคลิปที่ 4 นะคะ สวัสดีค่ะ